1 ไร่หายจน อันนี้ก็บ่แม่นความเว้าของบ่าวเเขกเด้อครับเด้อพี่น้อง <laughs> 1 ไร่หายจนว่าซั่น มันก็ขึ้นอยู่กับหลายเหตุหลายปัจจัยเนาะ บ่าวเเขกก็ 1 ไร่คือกัน คำว่าหายจนนี่ บางคนน่ะมีเงินน่ะเป็นแสนเขาก็ว่าเขาจนเด้ บางคนมีเงินเป็นล้านเขาก็ว่าเขาจน บางคนมีเงินน้อยๆ มีเงินหมื่นสองหมื่นก็ว่ารวยแม่นบ่ล่ะ มันนิยามของคำว่าจนกับรวยนี่มันแล้วแต่คนสินิยามขึ้นเนาะครับเนาะ มันก็เลยมีอิหยังที่บ่แน่นอน 1 ไร่หายจนนี่มันสิหายจนจั่งใดเนาะ สำหรับบ่าวเเขกนี่ก็เฮ็ด 1 ไร่คือกัน แต่ก็บ่เซาจนดอกพี่น้อง แต่ก็พอได้กินได้อยากเนาะครับเนาะ กะพื้นที่ 1 ไร่ ซึ่งบ่มีเวลามาเบิ่งโดนเติบ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าไปเรียน ตอนนี้ก็ได้โอกาสกลับมาสวนมาฮั้ว อัปเดตสวนให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ตอนนี้เริ่มปลูกบักถั่ว พืชพันธุ์ธัญญาหารที่บ่าวเเขกปลูกตอนนี้คือจะเป็นพวกที่ปลูกเป็นอินทรีย์เนาะครับเนาะ ปลูกอินทรีย์เพราะว่าเดินตามรอยเท้า รอยเท้าของ ร.9 ก็คือการทำเกษตรพอเพียง เกษตรผสมผสานนั่นนะ ในพื้นที่โคกหนองนา <laughs> โคกหนองนาที่บ่ค่อยลงทุนปานใด ตอนนี้กำลังปลูกบักถั่ว บักถั่วนี่เป็น นี่ครับ นี่ เห็นบ่ ก็มีแมงมีหยัง เพราะว่าบ่าวเเขกนี่ปลูกแบบอินทรีย์ อินทรีย์นั่นนะครับ จริงๆ แล้ว การที่จะว่า 1 ไร่หายจนนะ เขาจะปลูกถิ่มๆ คือบ่าวเเขกนี่ก็บ่ได้เด้ แม่นบ่ล่ะ ปลูกถิ่มๆ ลอยๆ ไป 2 เดือน 3 เดือนจั่งมาเบิ่ง อันนี้มันบ่หายจนเด้ อันนี้จนเติม <laughs> อันนี้จนเติม ดีบ่ดีกินทุนเจ้าของพร้อมนะ เห็นบ่ ดนๆ เติบมาเบิ่ง ดนๆ เติบมาเบิ่งหั่นนะพี่น้อง จริงๆ แล้วกะมีผู้ซอยเบิ่งซอยหยังนำหั่นนะ จริงๆ แล้วมันต้องอาศัยความขยันเด้ การเฮ็ดเกษตรนี่ ต้องอาศัยความขยัน เห็นบ่ พอฮอดยามแล้งมา คลองไส้ไก่เขาสิเริ่มเบิดน้ำเด้นี่ ในคลองไส้ไก่ตอนนี้ก็มีผักพาย ซึ่งบ่าวเเขกเนี่ยก็บ่ได้ปล่อยน้ำลงเนาะ ต้นกล้วยเมื่อกี้นี่เจอปัญหาเด้อพี่น้องเด้อ ต้นกล้วยเมื่อกี้นี่เจอปัญหา ปัญหาก็คือพายนั่งนั่นนะครับ ปัญหาคือพายนั่ง เพราะว่าบ่าวเเขกนี่ปลูกต้นกล้วย ฝากบอกพี่บอกน้องเด้อที่กำลังปลูกกล้วยนั่นนะ พยายามเอาเก้าอี้เด้อพี่น้องเด้อ มาไว้ในฮั้วในสวนเนี่ย อย่าปล่อยปละละเลยเด้ เป็นสิ่งที่ขาดบ่ได้ เพราะว่าถ้าฝนตกหลาย รู้สึกว่าพายเพิ่นสินั่งนั่นนะครับ เฮาก็ต้องมีเก้าอี้มีหยังมาวางไว้เนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นนั่งหั้นนะ ถ้าเพิ่นบ่มีหม่องนั่ง เพิ่นก็มานั่งต้นกล้วยเฮา เห็นบ่ ต้นหน่วยลีบก็มี โอ้ พายนั่งก็ตัดถิ่มหลายอยู่ดอกพี่น้องนี่ ตัดถิ่มตัดหยัง คือพายนั่งเขาก็บ่งามนั่นนะ บ่งาม ก็ถือว่าบ่งามนะ แต่ก็บ่เป็นหยัง บ่ได้ซีเรียส เพราะว่าถือว่าเป็นพืชพี่เลี้ยงที่บ่าวเเขกปลูกไว้เพื่อว่าสร้างความชุ่มชื้นในฮั้วในสวน ช่วงนี้น้ำก็เริ่มแห้งนะ คลองไส้ไก่ก็แห้งแตบแจ้งอย่างที่ เพราะว่าบ่ได้มาเบิ่งก็โดนเติบ ก็เป็นคนมีงานประจำเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคนที่มีงานประจำ เฮ็ดงานประจำ แล้วก็อาศัยเวลาว่างมาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน เพื่อเป็นรายได้เสริม แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียนนั่นนะ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลา แต่ก็ได้ผลผลิตอยู่เด้เนาะ ผลผลิตอยู่นี่ มีข่า มีบักหุ่ง มีหยัง อันที่ให้มันดีท่อผู้เพิ่นมีเวลาประจำนี่ก็บ่ได้เด้ กล้วยก็มี ก็พอได้ขายอยู่ กล้วยก็ได้ ก็ขายไปหลายเครือแล้วล่ะ คลองไส้ไก่ก็ขุดบ่แล้วพี่น้อง ขุดยังบ่แล้ว โอ้ หาเวลาว่างยากหลาย นี่ เห็นบ่ กล้วยนี่ก็เครือใหญ่เติบอยู่ได้ มันก็เฮ็ดส่ำใดมันก็ได้ส่ำนั้นแล้วเนาะ เฮาเฮ็ดแบบคนขี้คร้าน ก็สิว่าคนขี้คร้านก็บ่แม่น เพราะว่าเฮ็ดหลายอย่างหั้นนะพี่น้อง เฮ็ดหลายอย่าง สร้างหลายแนวหั้นนะ รายได้ทางเดียวมันบ่ไหวเด้ ยุคสมัยนี้เฮาต้องเอารายได้หลายๆ ทางเนาะ นี่ แม่นบ่ จริงๆ แล้วก็บ่าวเเขกก็บ่ได้ขายแพงดอก ขายหวีละ 20 บาท เครือนี่ก็ได้หลายเติบ เห็นบ่ นี่ล่ะ จริงๆ แล้ว 1 ไร่หายจนนี่ สำหรับบ่าวเเขกนี่ บ่กล้าว่า <laughs> มันบ่ได้เซาจนดอก แต่ว่าพอได้กินอยู่หั้นนะ พอได้กินเนาะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นป่าดอกกระเจียว ตอนนี้มันเริ่มเข้ายามแล้งแล้วพี่น้อง ก็ดูเหมือนต้นไม้ก็อาจจะดูบ่ค่อยชุ่มชื้นปานใดเนาะครับเนาะ ซึ่งบ่าวเเขกบ่ได้เฝ้าประจำปานใดนั่นนะ ก็เที่ยวมาเบิ่งเที่ยวมาหยังเนาะ ช่วงนี้ก็ปลูกบักถั่วจักหน่อยก็ได้ขายบักถั่วเนาะ นี่ล่ะการเฮ็ดเกษตรเฮาบ่ได้โลกสวยขนาดนั้นเด้พี่น้อง มันต้องเมื่อย ต้องขยันดูแลเอาใจใส่เด้ บ่แม่นว่าปลูกแล้วถิ่มๆทุ่มๆเด้ คือบ่าวเเขกนี่เห็นจั่งซี้ก็เที่ยวมาเบิ่งแหน่อยู่หั่นนะ เห็นบ่ นี่ คลองไส้ไก่เนี่ย ถ้าเฮาบ่มีเวลามารื้อมาหยังเนาะพี่น้องเนาะ มันจะฮกแนวนี้หั้นนะ นี่ ฮกแตบแสงแนวนี่ จริงๆ แล้วเฮาปล่อยน้ำลงก็ได้อยู่หั้นนะ แต่ตอนนี้ปล่อยให้เขาแห้งก่อน มันถึงจะรื้อง่าย ทำความสะอาดง่ายนะครับ มันก็ง่ายต่อการดูแลต้นไม้ ถ้ามีคลองไส้ไก่ แต่ว่าก็จักขุดไว้เฮ็ดหยังดอก บ่าวเเขกก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> จริงๆ เฮาบ่ขุดก็ได้คือกันน่ะนะครับ แต่มันได้เริ่มต้นเฮ็ดตั้งแต่แรกแล้ว ก็เลยเฮ็ดไปตามกระเยิมนั่นนะ ได้แม่แคทมาเฮ็ดซอยคือเก่าหั่นล่ะ ตอนนี้กำลังเตรียมเพาะปลูกเด้อพี่น้องเด้อ 1 ไร่ พื้นที่ 1 ไร่ปลูกบ่ทันเบิดดอกนี่ กำลังเฮ็ดแปลงผัก ห่วย อยากหายจนมันก็บ่ยากได้พี่น้อง ปลูกหลายๆ ตัว ปลูกพืชที่มันขึ้นเร็วขายเร็วดีแน่นอน นี่เห็นบ่ นี่ ยังมีต้นไม้ใหญ่นำ ต้นไม้ที่ให้ผลนี่คือกกบักเขียบจั่งซี้ก็ปลูกก็บ่ทันใหญ่ เฮาก็ปลูกผักแซมไปนำ ใช้พื้นที่ให้มันคุ้มค่าก็บ่คุ้มดอกหรอกว่า เพราะว่าพื้นที่ว่างก็หลายนั่นนะ พื้นที่ว่างก็หลาย ยังปลูกบ่เบิดได้นี่ นี่ผักพี่น้อง เห็นบ่ ผักก็เริ่มปลูกไปแล้ว ตัวนี้เป็นผักกาดเด้อพี่น้องเด้อ ผักกาดขาวกำลังเป็นต้นน้อยๆ จักหน่อยนี่ เข้ายามหนาวเฮาก็เอาไปแปะบัดนี้ ห่วย ได้หลายแปลงเติบอยู่เด้ เห็นบ่ นี่แหละ มันต้องเฮ็ดไปแนวนี้ตั๊ว นี่ก็บักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่บักหุ่งกล้าไว้จักหน่อยก็ได้ปลูก จริงๆ แล้วพืชพันธุ์ธัญญาหารช่วงนี้ มันจะเป็นช่วงที่เริ่มราคาบ่ดีเด้ เพราะว่ามันปลูกง่าย ปลูกง่ายคนก็ปลูกหลาย แต่ว่าเนื่องจากว่าเฮาตั้งใจสิเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน เฮาก็เฮ็ดไปเนาะ ปลูกหยังก็ปลูกไปตั๊ว นี่ จริงๆ แล้วบ่าวเเขกเนี่ยตั้งใจว่าจะปลูกบักกะทกรกนี่ นี่บักกะทกรกกำลังจะปลูก แล้วทางใต้นี่ก็ปลูกผักชี บัดนี้บ่ได้มุงยากเด้ บ่ได้มุงยากนะ เห็นบ่ ก็มันต้องเฮ็ดหลายๆ อย่างหั้นนะพี่น้อง แล้วก็การเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนี่มันต้องอาศัยความขยันเด้ บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วปล่อยถิ่มปล่อยทุ่มบ่ได้นั่นนะ ปล่อยถิ่มปล่อยทุ่มบ่ได้ เพราะว่าเฮาอย่าโลกสวยนั่นนะ มันบ่มีดอกเสือนอนกินนะ <laughs> นี่เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ ถ้ามันง่ายเขาก็เฮ็ดเบิดซุคนละเว้ยเนาะ <laughs> เห็นบ่ นี่ ตอนนี้ ตัวนี้ก็เป็นผักกระจ้อนเด้อพี่น้องเด้อ กวางตุ้ง กวางตุ้งนั่นเองนี่ ไหนแม่แคทมาหดสวนซอย ตอนนี้ก็ได้ขยับขยายต้นกล้วยออกมาแล้ว แต่ก็ปลูกบ่แล้ว โอ้ ใช้เวลาหลายแฮงอีหลี ถือว่าใช้เวลาเปลืองกันนะ พื้นที่ 1 ไร่ เห็นบ่ นี่แหละ นี่ อันผักก็บ่งามปานใด เพราะว่าบ่ได้ฉีดยา คือสิฉีดแม่มันซะบ่ โอ้ บ่ดอกครับ อันนี้เป็นการเฮ็ดแบบอันนี้นะ เป็นการเฮ็ดแบบอินทรีย์ อินทรีย์เฮาก็ปลอดภัยสำหรับผู้กิน แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้ปลูกนำหั้นนะ ผู้ปลูกก็ต้องการความปลอดภัยคือกัน อยากเอาอายุยืนคือกันอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้เนาะ นี่เห็นบ่ นี่ตัวนี้ เอามาแปะแล้วนี่ ผักกระจ้อน ผักกระจ้อนหรือกวางตุ้งนั่นเอง นี่ต้นไม้ใหญ่ เฮาก็ค่อยๆปลูกแซมไปนำนั่นนะครับ เฮาสิอาศัยพืชใหญ่ ใช้เวลาโดนบ่ได้เด้ นี่ เห็นบ่ บ่าวเเขกปลูกมาหลายเดือนแล้วบ่ทันใหญ่อยู่นี่ อันฝรั่งกิมจูนี่เห็นบ่ เฮาต้องปลูกพืชน้อยสมนำ พืชที่มันสร้างรายได้อยู่เร็วๆนะ อย่างเช่นผักกระจ้อนอีกบ่โดนก็ได้ขายนั่นนะ มันบ่ได้ได้หลักแสนหลักล้านดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ ห่วย เฮ็ดมัดละ 10 บาท 10 บาทนี่ก็ได้หลายเติบอยู่ได้ มัดละ 10 บาท 10 บาทได้หลายเติบอยู่ได้ ก็พอได้กินได้อยากอยู่หั่นนะ บ่แม่นหยังได้ จริงๆแล้วก็ ห่วย พอได้ซื้อฮอนอยู่ได้ เห็นว่าก็ได้ พอได้ซื้อฮอนซื้ออมอยู่ เห็นบ่ ขนาดปลูกบ่ทันทั่วเด้นี่ เห็นบ่ ยังบักหลายเลยนี่ ขนาดบ่าวเเขกนี่ปลูกบ่ทันทั่วเลยนี่ นี่ แต่ตอนนี้มันน่ะ อยู่ช่วงระหว่างเกี่ยวข้าวเฮาแต่แล้วนะครับเนาะ เกี่ยวข้าวเฮาแต่แล้วกัน มันยังบ่ทันอันดูอุดมสมบูรณ์ปานใดนั่นนะ ก็ว่างห่างจากสวนไปจักหน่อยอยู่เมื่อกี้นะ หั่นนะครับ ยากเวียกยากงานหลาย เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวหั่นนะ เนี่ย ค่อยๆเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง การเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน การเฮ็ดเกษตรเนาะครับเนาะ การเฮ็ดเกษตรค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำ อย่าไปเฮ็ดเทื่อละหลาย การที่เฮาเฮ็ดเทื่อละหลายนี่ มันจะเฮ็ดให้เฮาลำบาก แล้วก็เมื่อย แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ล้มเหลว ล้มเหลวเพราะหยัง เพราะมันเมื่อยขี้คร้านเฮ็ดเด้บัดนี้ พอขี้คร้านเฮ็ดก็ปล่อยปละละเลย กลายเป็นต้นไม้เขาต้องการการดูแลคือกัน ต้องการการประคบประหงม ถ้าเฮาปลูกถิ่มปลูกทุ่ม เฮาก็ได้ส่ำถิ่มๆหั่นแหละ ถ้าเฮาดูแลดี เขาก็ให้ผลผลิต นี่แหละ 1 ไร่คือกัน แต่ว่าหั้นปลูกบ่ทันเต็มแม่นบ่ ถ้าปลูกเต็มนี่ก็ได้หลายเติบหั้นนะ ถ้าว่า 1 ไร่หายจนก็คือการปลูก ปลูกแล้วก็ขายเร็วๆ เฮาปลูกแล้วก็ขายเร็วๆ ผัดพัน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 ไปเรื่อยๆนั่นนะ แนวคำนิยามคำว่า คำว่ารวยของแต่ละคนนี่ มันบ่เท่ากันเด้ บางคนมีเงิน 10,000 เขาก็ว่ารวย บางคนมีเป็น 10 ล้าน เขาก็ยังว่าเขาบ่ทันรวยก็มี แม่นบ่ล่ะ มันนิยามคนละแบบ นี่เห็นบ่ สวนบ่าวเเขกก็ได้หลายแปลงเติบอยู่เด้ นี่ เห็นบ่ นี่ล่ะ ก็เฮ็ดไปจั่งซี้ครับพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆทำไป พืชพี่เลี้ยงเฮาก็ปลูกไป บาดต้นไม้ใหญ่เฮาก็ค่อยๆปักๆแซมๆไปนั่นนะ ค่อยๆปักๆแซมๆ สำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดคลองไส้ไก่ก็เฮ็ดได้ แต่ว่าบ่าวเเขกก็ขุดบ่ไหวเนี่ย คลองไส้ไก่ก็ยังรื้อบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาทางพืชน้อยนำแหน่นั่นนะ เพื่อว่าหารายได้จากสวนนำหั้นนะ เฮาจะเฮ็ดแต่แบบใหญ่ๆเลย บัดนี้เฮาบ่มีรายได้ เฮาสิเอาเงินไสล่ะมาเลี้ยงสวนแม่นบ่ล่ะ เฮาต้องมีรายได้จากส่วนพืชน้อยนำ ตั้งแต่พืชใหญ่ พืชผล พืชต่ำเตี้ยเลี่ยดินลงไปหั้นนะ มันต้องปลูกหลายๆแบบ มันต้องปลูกหลายๆแบบ มันจั่งสิเฮ็ดให้สวนเฮาสำเร็จได้นั่นนะครับ สำเร็จได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ถือโอกาสพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมอัปเดตสวนบ่าวเเขก จากที่พาเบิ่งไปแล้วโดนเติบ ก็มีโอกาสกลับมาพาเบิ่งใหม่อีกหั้นนะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อท่านที่บ่ได้พลาดข้อมูลใหม่ๆจากบ่าวเเขก สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวว่าคำว่าสวัสดีครับ